โอ้สติกเกอร์ wall อีกแล้วแหมซื้อสติกเกอร์ใหม่รับรอง เฮ้ย ไปไหนเนี่ย เฮ้ยเจ๋งอะแม่แม่แม่ไปเช็คอิน อ่าทุกคนรู้ยังว่าตอนนี้นะคะที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เอ็ม อาร์ ที ที่สถานีพหลโยธินทางออกที่ สาม โอ้โหระบุพิกัดขนาดนั้น เขามี Exhibition ใหม่ค่ะ สนุกมาก ๆ น่าสนใจสุดๆ trendy สุด ๆ ใครไม่รู้ว่าคือเชยเพราะยุคนี้ใครๆก็แบบถ่ายรูปชิลๆ ลงโซเชียลไปเดินดูแกลเลอรี่ museum อะไรเงี้ย ล่าสุดในล่าสุดค่ะ สอง บริการที่เราใช้เยอะมาก ๆ ในปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือ LINE Sticker โหลดไม่อั้นเลยนะคะ กับ LINE Melody โหลดเพลงด้วยเหมือนกัน เขาจับมือกันไปเปิด
Virtual LINE STORE
ครั้งแรกในประเทศไทยเป็น Virtual จริง ๆ แต่แอบอะแต่บอก Virtual แต่ทำไมมีอะไรเกิดขึ้นที่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มันเป็นคอนเซปต์ที่ชื่อ Join the Joy เจอกันบนจอเยอะแล้วอยากจะมาจ้าเอที่ เอ็ม อาร์ ที บ้าง เขาอยากให้คนที่เดินผ่านในรถไฟฟ้าที่เดินผ่านเยอะๆเนี่ยนะคะ สามารถที่จะมาทำอะไรกับบริการของเขาได้บ้าง เพลงกับสติกเกอร์มันเป็นเรื่องของการแบบส่งความสุขส่งความรู้สึกดีๆ ผ่านสติกเกอร์ผ่านบทเพลงอะไรเงี้ย และสิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คืออุโมงค์แห่งศิลปะที่เขาเนรมิตขึ้นมานะคะ ที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินทางออกที่ สาม อุโมงค์ศิลปะขนาดแท้คุณขาเขาเข้าใจเลือกเนาะเดินทางง่ายแล้วก็เดินทางสะดวกผ่าน เอ็ม อาร์ ที แล้วตรงนั้นนะก็เป็นแบบโซนที่เราจะไปช้อปปิ้งมีห้างมีอะไรเต็มเลยค่ะ ที่ชอบนะ มันดูเหมือนเราได้ไปดูงาน art จริง ๆ เหมือนกับเห็น magazine อยู่บนผนังแล้วไปกดเลือกช็อปเป็นสินค้าต่างๆ ได้เลย แล้วคุณก็ไปยืนดูดูก่อนชอบคุณก็ไปสแกนแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย เขาเอาสติกเกอร์ไลน์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบเพลงนี่ก็มากกว่า สามสิบ เพลงค่ะ คัดที่คนกำลังฮิตติดเทรนด์ออกมาจัดแสดงอยู่บนกำแพงนี้ยาวกว่า ร้อย เมตรเลยยาวๆไปเลยค่ะ มีครบทุกแบบเลยสติกเกอร์มันมีแบบน่ารักน่ารักหรือแบบกวนๆตลกตลกแม้กระทั่งงาน art art ลายเส้นสวยๆก็มีค่ะ เอาจริงๆก็ต่างยังไงหรอกับการที่เรากดเข้าไปซื้อสติกเกอร์อยู่ในแอปได้อยู่แล้ว โอ้โห ใน LINE Sticker Shop ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเราอะตัวเลือกมีเยอะมาก ดูออกไม่หมดแล้วแม้ว่าแบบมีสติกเกอร์อะไรบ้าง แต่อันเนี้ยมันเป็นงาน art จริง คือเรารู้สึกว่าอันไหนสวยเราชอบอันนี้เราก็โหลดตรงนั้นไง พอไปอยู่ตรงนั้นเห็นว่าในผนังกำแพงเนี้ยมันมีสติกเกอร์ที่เรายังไม่รู้จักแล้วมันน่ารักน่ารักอีกเยอะเลยค่ะ คุณรู้ป่ะที่เอามาโชว์ในครั้งเนี้ยเป็นของคนไทยทั้งหมดอยากบอกว่า creator คนไทยมีลายเส้นดีๆอีกหลายๆคนเลยค่ะ พอไปที่นี่นะเขาก็จะมีแบบสังเกตตรงพื้นนะคะเขาก็จะมีมุมให้คุณไปยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะถ่ายรูปออกมาสวยที่สุด ซึ่งมันก็เหมือนกับเราไปแบบ museum art ยุคใหม่ๆ นอกจากที่พื้นที่กำแพงยังมี character ตัวใหญ่ ๆ ให้คนที่แบบอยากที่จะไปถ่ายรูปคู่ด้วยสามารถถ่ายได้ และเป็นตัวที่คุณรู้จักแน่นอน วิธีการซื้อง่ายมากค่ะ คุณเปิดมือถือเข้าไปนะ แล้วก็สแกนบาร์โค้ดหลังจากนั้นก็จะซื้อหรือส่งเป็นของขวัญให้เพื่อนได้เลยค่ะ หรือถ้าถูกใจแล้วแต่ยังไม่อยากซื้อจะกดถูกใจเก็บไว้ก่อนก็ได้ หรือจะแชร์ลิงก์ให้เพื่อนก่อนว่าเฮ้ยตัวนี้น่ารักนี่นะอยากจะเมาส์ส่งน้องแจนไปถ่ายทำนะคะ ปรากฏว่า ซื้อสติกเกอร์ไปแล้วนะคะ หลังจากผ่านอุโมงค์แห่งความฝันนั้นของนางไปนะคะ สามร้อย กว่าบาทค่ะ ไปทีเดียวหมดไป สามร้อย แล้วค่ะ คือมันเป็นมิติใหม่ในการซื้อสติกเกอร์จริงๆอะถ้าคุณเอาตัวไปเดินผ่านตรงนี้นะ คุณไม่ซื้อนี่แสดงว่าคุณเส้นลึกมาก เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจจะไปนะคะ เดือนกันยายนเท่านั้นตลอดเดือนนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ ตั้งแต่หกโมงเช้ายันเที่ยงคืน คุณจะสามารถเดินทะลุอุโมงค์นี้นะคะ เพื่อให้เรารู้สึกเสพงานอาร์ตจาก ไลน์ Creator ได้เต็มที่กันไปเลยค่ะ ลองไปดูนะ บอกได้เลยว่าซีว่าดีค่ะ ต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่ในการซื้อสติกเกอร์ที่ไม่ได้มีแค่ในโทรศัพท์มือถือ เก่งจริงๆค่ะ งานอาร์ตนี้ต้องชื่นชมแคมเปญนี้ของทางไลน์เลยแหละ